สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการติดตั้ง Duplicator นะคะ Duplicator คือเว็บไซต์เอาไว้สำรองข้อมูลของเรา ถ้าเกิดวันหนึ่งเว็บไซต์ของเราล่ม เราก็จะมีข้อมูลเก็บไว้อยู่ข้างในเว็บไซต์ของเรานะคะ ข้อมูลจะไม่หายไปไหน โอเคค่ะ เรามาที่ Plugin นะคะ แล้วก็เพิ่ม Plugin ใหม่ พิมพ์ไปว่า Duplicator ค่ะ จะเห็นเหมือนเป็นรูปฟันเฟืองตรงนี้นะคะ แล้วก็เป็น Duplicator คนใช้งาน 1 ล้านกว่าคนนะคะ อัปเดตครั้งล่าสุด 2 เดือนที่ผ่านมา โอเค เรากดติดตั้งตอนนี้ได้เลยค่ะ รอสักครู่นะคะ ทำการดาวน์โหลดเสร็จแล้วเรากดใช้งานได้เลยค่ะ เรากดใช้งานเสร็จแล้วนะคะ เราจะเห็น Duplicator ขึ้นมาตรงแถบด้านซ้ายมือนะคะ เรากดตรง Duplicator แล้วก็กดตรง Setting ได้เลยค่ะ อันนี้ก็ติ๊กถูกไปนะคะ ไม่ต้องไปแก้ไขอะไร โอเคค่ะ ต่อไปไปกดที่ Package นะคะ จากนั้นจะเข้าสู่หน้า List Package นะ ต่อไปเรากด Create New ได้เลยนะคะ เรามาดูตรงช่อง Name กันนะคะ ช่อง Name สามารถพิมพ์ชื่อเพิ่มได้ แต่ Duplication จะตั้งชื่อมาให้เราแล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นปี เดือน แล้วก็วัน ตรงนี้นะคะ ก็วัน แล้วตรงนี้ก็จะเป็นชื่อเว็บไซต์ของเรานะคะ ต่อไปมาดูที่ Storage นะคะ ถ้าเป็นตัว free version จะเก็บไว้ที่เซิร์ฟเวอร์ของเรา ถ้าเป็น Premium Version สามารถส่งไปที่ Amazon Dropbox Google Drive นะคะ แล้วก็ OneDrive ต่อไปเรามาดูที่ Archive นะคะ Archive ไฟล์ที่เราจะเก็บว่าเราต้องการฟิลเตอร์ไฟล์หรือเปล่า นี่นะคะ เราต้องการเก็บหรือเปล่า อันนี้เราไม่ต้องไปสนใจนะคะ เดี๋ยวมันจะมีขึ้นมาให้เรายืนยันอีกทีนึง ต่อไป install นะคะ ต่อไปนะคะ ตรง install โอเค ตรง install นะคะ เมื่อเวลาที่เราจะเอาแพ็กเกจตัวนี้ไปติดตั้งที่อื่นหรือ hosting อื่น ให้เราใส่ข้อมูลที่เราได้จาก hosting นั้นไว้ในนี้ แล้วตอนติดตั้งมันก็จะ pop up ข้อมูลนี้ขึ้นมาอัตโนมัติ แต่เราไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ ต่อไปกด next เลยค่ะ รอดาวน์โหลดสักครู่ค่ะ ต่อไปก็ขึ้นหน้านี้นะคะ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วนี่เขาก็จะให้เรามาตรวจสอบนะว่าไฟล์มันโอเคไหมเซิร์ฟเวอร์โอเค Archive โอเค โอเคทั้งหมดเลยนะคะ ต่อไปอันข้างล่างเขาก็จะถามเราว่า คุณโอเคไหมที่จะ build package เราก็ตอบ yes นะคะ แล้วก็กดตรงนี้ได้เลย แล้วก็รอดาวน์โหลดสักครู่ค่ะ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะคะ เราสามารถกด install หรือ archive ได้เลยนะคะ ก็ดาวน์โหลดตรง install ได้เลย นี่นะคะก็จะขึ้นมาแบบนี้เลย ต่อไปนะคะเราย้อนกลับไปหน้า all package นะคะ นี่นะคะหน้า all package นะ อันนี้ที่เราเห็นนี่คือเขาเซฟเก็บไว้ให้เราแล้วนะคะ อันนี้เราก็สามารถโหลดตรงนี้ได้เลยนะคะ โหลดตรงนี้ก็ได้ กด archive ตรงนี้ก็ได้ค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะ ส่วนตรงที่เรากดเมื่อกี้นะคะ นี้จะเป็นสถานะแพ็กเกจของเรา เป็นสถานะ เมื่อเราอยากลบนะคะ เราสามารถลบได้ เพราะว่ามันจะเปลืองไฟล์พื้นที่ของเรานะคะ เราสามารถคลิกตรงนี้ แล้วก็มาเลือกตรงนี้ได้เลยค่ะ แล้วเลือก delete นะคะ เมื่อเลือก delete เสร็จกด apply ค่ะ แล้วก็กดโอเคค่ะ เขาถามเราว่าแน่ใจใช่ไหมว่าจะลบแพ็กเกจตัวนี้ เราก็ตอบโอเคค่ะ รอการลบสักครู่นะคะ โอเคค่ะ ได้ลบออกไปแล้วนะคะ ตอนนี้เว็บไซต์ของเราก็ไม่ต้องกลัวการที่จะเกิดการเว็บล่มแล้วข้อมูลหายนะคะ เพราะตอนนี้เราโหลดตัวที่ป้องกันมาแล้วนะคะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า Duplication Plugin นะคะสำหรับการสอนการลงแอปพลิเคชัน Duplicate ขออภัยค่ะ Duplication Plugin ก็ขอจบกันเพียงเท่านี้นะคะ ผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ